สวัสดีครับพี่น้องน้องเบสทับถนนครับผมเป็นน้องที่รัก
สวัสดีค่ะนุ่นธิดาพรสายรักษ์ค่ะ
โมเป็นตะซืนตะสวงครับ
บ่ส่วงดอกข้อยมื้อนี้
วันนี้ปลุกเรากลางอากาศครับพี่น้องเพราะว่าเรามีโปรเจกต์ บอกข่าวพี่น้องไว้
จะทำเพลงนะคะทุกคนเฮ็ดเพลงอีกแล้วเพลงเก้าจอมกษัตริย์นาคา
ชื่อเพลง ว้าว
นะคะนั่นก็คือนาคาเก่าพญานาคเก้าพระองค์นะคะพี่น้องเดี๋ยวเราสิกลับอุบลเพื่อที่จะไปทำเพลงใหม่อย่าลืมติดตามผลงานเพลงของเราด้วยนะคะ
ก็คืออันตอนนี้เราต้องฟ้าวกลับครับเพราะว่ามีแต่คนฟ้าวๆเพราะว่าคนแต่งก็อยู่เขมราฐอยู่ต่างอำเภอก็แบบงานเลาก็หลายก็ฟ้าวแรงจั่งซี้ครูชีคนที่แต่งให้อิหยังจั่งซี้ก็แบบ ฟ้าวแรงครับพี่น้องก็เลยเราต้องแบบ ฟ้าวนำหลายหลายอย่างครับมื้อนี้เดี๋ยวให้ธิดาพร กำลังแต่งตัวครับกำลังใส่ชุดครับเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่ง งามงาม พี่น้อง คือแววมาแท้เพิ่น สวยจัง ใส่อันนี้บ่อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเก็บเครื่องไดร์เป่าผมเบิ่งกางเกงแล้วพี่น้อง ตาฮักตะมุตะมิบ่ เฮ็ดได้
ตาโตร่อยเด้อนี่
เออ เพิ่นมาแบบใส่อั่นซิ่นยายมานั่นนะบัดนี้ขากลับบ่
บ่มีสูง
มีส้งใส่แล้วบัดใส่ส้งชุดนอนกลับเอ้า
ดีแล้วเสียงเพลงมันก็บ่เอาส่งเลยข่อยเด้
เอาก็เขาก็ไม่รู้เขาก็นึกว่าที่รักนี่
มันไม่มีไง
ก็ไม่รู้ไง
ห่วยเด้
ขอโทษได้ไหม
ไม่
นี่ครับทางนอกครับอันนี้ทองกี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิกลับอุบลครับพี่น้อง
กินข้าวก่อนเลยอาจารย์
เฮ้ยโชว์กินนมหน่อยได้เมื่อกี้
เมื่อกับนี่ที่นอนทองกี้มักแห้งหม้องนี้เพราะว่ามีโทรทัศน์ใหญ่
ว้าว
ที่รับ
ต้องเกม
อันนี้น้องชายครับผมั
คร บเจ้าเชียวครับ
อาบ่าว อันนี้ละบ่าว รีโมทอยู่ไสบุล่ะ
มึงก็เปิดให้ยายมาแล้วกูซื้อให้ยายโทรทัศน์
เอาระบบเบิ่งนะ
นี่เบิ่งเด้ กำลังเรียนรอดอครับพี่น้อง
แจ้งงานครับพี่น้อง เรียนออนไลน์ครับ
กำลังเรียนออนไลน์ครับนี่นะครับรอดอยุคใหม่ต้องเรียนจั่งซี้ครับใส่ชุดรอดอเรียนครับ
ล่าสุดเที่ยวหันษา
ครับทางนอกครับ อันนี้ยายครับสวัสดีครับคุณยายยายกำลังเลี้ยงหลานครับผมพี่น้องหลาน เพิ่นหลายหลาย ยายก็เลี้ยงหลาน <laughs> ยายมักคัก พ้อกล้องหัวโลดยายอารมณ์ดีคัก
ทั้งหัวเนาะยายก็ได้เลี้ยงหลานพ่อแม่เขา
ยาย ยาย ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไป ย่างไปเบิ่ง ของ นะครับเราก็เตรียมพร้อมสิกลับแล้วเพิ่นครับพ่อเลาเพิ่งมา พ่อมาแต่ไสครับ พ่อมาแต่นาบ่จัก นี่ครับ มื้อนี้สิได้กลับแล้วครับมื้อนี้สิกลับไปเฮ็ดเพลงครับพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
สิกลับตอนไหน
กิน จักหน่อยนี่แหละครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วไปกินข้าวนำกันสักวันก็ได้ครับพอดีสิกลับไปเฮ็ดเพลงกันใหม่ของนุ่นครับ เก้ากษัตริย์จอมนาคาครับโอ้ ไปเบิ่ง แม่ครับมีแต่เพลง แม่ไปไสน้อ แม่อยู่พี้ครับ แม่ก็บ่ แม่มาเบิ่งโทรทัศน์มาครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังสอนกันใช้โทรทัศน์
ไปเบิ่งมือถือเริ่มงาน
เครื่องนี้บ่
กลาง
ครับพี่น้อง
หานาทีอยู่
ว้าว <laughs> คือดังตะปูติดปีดีแท้ ว้าว นี่เสนอผลงาน ปูรำแสนสิริจันทราโดยนุ่นธิดาพรครับ
ลงไปลงมา
ว้าวม่วนได้เพลงนี้คนเฮ็ดม่วนม่วน เนี่ย โอ้
เอาหนีอย่างนี้
<laughs> ว้าวครับพี่น้องมาครับผม เพิ่นเปิด ธิดาพรเด้ ว้าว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 สุดยอดไปเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกับข้าวที่แม่เฮ็ดไว้ก่อนเราสิกลับครับ โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องครับ ย่างไส้ข้าวจี่ตำบักถั่วแจ่ว ทอด ย่างหมูทอดหมู โอ้หมูแดดเดียวนะครับตอนนี้ฟังกี้กำลังเสิร์ฟอาหารครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไป ตอน4 โมง
คุณพ่อกำลังมาครับ
เห็นเขาจี้แวบ
ข้าวจี่ก็มี โอ้ตำบักถั่วกับข้าวจี่พี่ข้าวจี่อยู่พี่ นี่ครับพี่น้องว้าวก่อนกลับครับก่อนกลับ มีแก้วบวงพร้อม อันนี้กินข้าวครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานหาเสียงก็กำลังว้ายจะเป็นดมข้าวจี่เจ้าก็ได้
ๆพวกแบบแข็ง
มันคือแข็งเลย
ไม่เห็นต่ออะไร เดี๋ยวได้สอบ
พี่น้องอันนี้คือข้าวจี่นะครับ <laughs> อยากกิน
สุดยอดเลย
สุดยอดไหม อือหือ อร่อย อร่อยไหมที่รัก
อร่อย
อย่าขัดแขวพอนะบอกให้ดีนะ
อะไร
อร่อยไหม
อะไร
นี่เราทอดเก็บมาครับพี่น้องกินข้าวครับมาแล้วครับลูกหน่อยที่ร้านพ่อขี่เรือมาแล้ว
นี่ยิ้มนะลูก
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง สวัสดีครับไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับกล่องเลยได้สวัสดีครับไปเร็ว
สวัสดีครับกับว่าเป็น
อยู่
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กครับอันนี้เฟซบุ๊ก
มันไปแลนเลยดิหันมาเจียงฮอนอย่างไรมันสอบบ่ฮู้เรื่องคักที่นี่ล่ะ
เฟซบุ๊ก
สอนใส่โทรศัพท์ครับพี่น้อง
จริงมัน เชื่อ เดี๋ยวมันหลงเชื่อเจ้าหลงกดเขาสิเจ้ากดมันก็ออก
โทรศัพท์ iPhone 3กล่องโอ้
ที่จริงมันบ่ค่อยได้ใช้นำ
จามขนาด
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานไป
เป็นปุ่มโฮมมาซื่อ
กินไหม
นั่งหัวขวนกันอยู่เถียง
กินปะ
ยังไงก็ดูบ่เป็นเมื่อวาน
เอาเมื่อวานนู่นละแม่ก็ใส่ยังสิล่ะ
ใส่จนหนาลายอยู่
ใส่ยังสิล่ะเอ้ยสิล่ะใส่อยู่สิล่ะมันก็บ่ไป
วิธีปัดหน้าจอวะพี่น้อง
เฮ็ดได้กันแล้วเฮ็ดได้กันแล้วเฮ็ดได้กันแล้ว
หน้าจอลายเบิด
มาช่าง
มันก็ช่าง
เอามาให้รูปแล้วแม่ก็บ่ติว่าไล่มาแต่ผีก็บ่มีไล่กันมาก็บ่มี
เนี่ยจะรูปนี้บ่นี่
นี่ดี
เอางาก็ได้แน่
กินของหวานต่อด้วยของคาวครับผมขอบคุณขนมจากพี่เฟียนด้วยนะคร
กินของคาวต่อด้วยของหวาน
ับแม่ออก เอาบอกกินของคาวก่อนไปว่าเปลี่ยนท้องที่นี่ โอ้คือหนุ่มแต่ว่า
แบบนุ่มดึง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 
ขอบคุณพี่เฟียนนะคร
เอามันัคือหนุ่มแห้งแถบบัดนี้
บแม่ออกคำบ้านนุ่นเบสครับ
มันเป็นขนมอันนี้ ขนมอิหยังก่อน ชิฟฟ่อน
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
นุ่นดึงรูปมันได้
แซ่บๆฮะ
ดึงรูปจากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องนี้
อร่อยเลย
เอาบ่พอ
เจ้าก็ลงเขาได้รู้สึกเอา
แม่ครับพี่น้องของฝากแม่ มีกัวขวบโอ้ย
อุ้ย
ตื่นเบิดวุ่นวุ่นครับของทอดกี่ถุงหนึ่งว่าซั่น แล้วก็อีหยังนี่แม่
ปลาอย่าง
ปลาย่างโอ้ว้าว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 
รอบนี้ก่อนงานส่งงานเงี้ย จะไม่ถ่ายรูป
กินข้าวครับกินข้าว แซ่บบ่
แบบแห้ง แบบมันเป็นชิฟฟ่อนนะมันแบบนิ่มแบบ
ซิฟอนโอ้ยคือว่าเปลี่ยนมาซิฟอน ซิฟอน
มันเนี่ย แบบนุ่มมันเนี่ย
เผาเป็นแบบเผาหรือแบบตาลเนาะ
ตาล
แซ่บบ่ โอ
โอ้ยแค่ตายซะเนาะ
้ยแขน เฮ้ยอัดดอนล่มใจ จักแบบๆลงนี่ก็บ่ทุบบ่เด้อ
จับมาถูบหลังตายก่อนเลยเนาะ
แขนฝ่ามือ
เกียร์ เกลือมันหลายๆเนี่ยมันจอยค่ะเนี่ย
โอ้ยบ่ต้องเกลือยากแล้วครับนี่กินหลายคัก
หนาแหลมมาเลยขึ้นเวทีกับหนาแหลมอยู่บนล่าสุด ขึ้นเวทีมือล่าสุดหนาแหลม กินหลายๆเกลือเนี่ยคักแน่ นอนอยู่กับยัดใส่โลดตอกลง
ปกติแล้ว
โอ้บ้านง่วงเลย
ไปเมื่อยยัง
มันมาลูกกินกับอ้าปากออกกอกมัน
บอกเกลือว่าเป็นไก่ว่าเป็นเป็ดตลอด ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง ผมมารับ
เขาในเขาเป็นเสือเขาในคือกันไม่บอกไม่บอกเลย
โอ้ย
ผมเบิ่งส่งเพิ่น
เสือเขาในคือกัน
แม่ได้ห้าไง
ไปเอาไปครับบัดนี้ครับสิกลับแล้วเด้อครับแม่สวัสดีครับผมไปครับยายสวัสดีครับผม
ครับเรามาดู
กำเมื่อลูกหลานกำเมื่อก็ขึ้นหอดอยู่เด้
เมื่ออะไรครับ เว้ยเฮ็ดน้องดีๆมันสิติดเหลืองในคลิปข่อยทำลายร่างกายเด็ก
เย็นอะไรอย่างงี้
<laughs>
อุ้ยหนวดเมื่อ
นะครับ ครับแล้วครับพี่น้องวันนี้
หาตาหาพ่อใหญ่
เราสิเดินทางกลับตอนนี้
คนสวย คนสวยกินได้หลายเด้อให้มันอ้วนกว่านี้ เอาใส่อ้วนจังได จอยโพด
เดี๋ยวเราก็อ้วนดอกจักหน่อย
พอดีละใส่แอวพอดีละซ้ำเนี่ย เอองามอยู่แอว
แม่นบ่ธิดาพร
แอวมันเหลื่อม
มาครับพ่อสวัสดีครับกลับกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมเดี๋ยวจะสิมาเล่นนำใหม่เด้อครับบัดนี้ครับ
เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวไหนยังมาใหม่
แม่นครับเดี๋ยวสิมาเล่นใหม่ ไปธิดาพร
ค่ะพี่น้องเขาสิกลับบ้านกันแล้วนะคะเมื่อกันเลยยายไล่
บายโชคดีหาไม่เด้อ
<laughs> บ๊ายบาย
ไม่วันที่หาพัชชิเวิร์ด
โอ้โหเบิ่งกัน
เออไม่แล้วเนี่ยคันมาได้นะก็อยากเห็น
เออ นะคะพี่น้อง กลับบ้านเราอุ้ยมีขนมด้วย
ครับพี่น้องเสบียงเยอะแยะไปหมดเลย
ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้องไปทำงานเราต่อนะคะ เดินทางปลอดภัย ไปกันเลยนี่พ้นแล้วครับไปทำงานอีกแล้ว
ครับก่อนนะครับ กลับมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วครับเดี๋ยวจะสิมาเล่นน้ำใหม่ครับ
<laughs> ป่า
ครับ โอ้ครับใครอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยวลงวาลินอยู่
<laughs> แต่ก็มีหมาน้อย <laughs> แล้วก็มีหมาหน่อยมาเลี้ยงเหรอ
จาก ก็ไปส่งทหารมาส่งใช่ไหม
อืม เมื่อเช้านะคะพี่น้องร้านค่ะลูกของป่าติดทหารอันทหารอากาศนะคะเพิ่นไปส่งลูกเพิ่นมาบางหันนี่
ใครอยู่ต้องมีเรียนรอดดอกที่ดาความมาได้โอคักซ้ำต่อเนาะ
อันนี้ก็เป็นบ้านใหม่ของพี่สาวค่ะลูกของป่า
เราก็จะทำบ้านนะ
ใช่นี่ดินที่ดินนนอยู่เนี่ยสิมาเฮ็ดไว้คือกัน เดินทางกลับก่อนค่ะพี่น้อง ให้รู้ไปแบบว่า ค่ะพี่น้องตอนนี้แกรอชาเขียวนะคะหนูมาซื้อชาเขียวร้านประจำของ แต่ตะกี้ เราซื้ออยู่นี่ตลอดนะคะอยู่บ้านมาซื้อกับเอื้อย
อันนี้
ถ้าอยู่น้องกินเพลงก็ไปซื้อร้านน้องกินเพลงถ้ากลับมาบ้านก็มาซื้ออยู่นี่
ใช่ อร่อยสุดในบ้านสร้างนกทา
เพราะมีร้านเดียวอ่ะ
เพราะว่ามีร้านเดียว
<laughs> ทำแป๊บนึงค่ะพี่น้อง
อู้เก็บแบบใหญ่ไหม
ชาเขียว ได้เวลากลับอุบลค่ะพี่น้อง ไอ้รุ่นเราก็มาซื้อชาเขียวคือกัน
หุ่นฟ้ามัน
เออ
หน่อยมากเลย
ร้านประจำเพิ่นปกติหนูก็มาเล่านี่แหละค่ะพี่น้องเป็นร้านประจำเลย
ไป เดินทางก่อนนะ
อีหยังขึ้นได้ลูกหน่อย
เอาอยากได้ลูกเนาะ
ทำไมอยากได้ลูกกันล่ะพี่น้อง ทำไมถึงอยากได้ลูก
นี่ ตาอยากได้ด้วยเนี่ย
ตาก็อยากได้
ใช่
เจ้าของอยากได้ไหม
อยากได้
ทำไมถึงอยากได้ อยากเลี้ยงลูก ทองเบสสิเว้ากับนุ่นตลอดเลยว่าอยากแต่งงานอยากได้ลูกเอาเลยไหมจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> จักเพิ่นสิฟ้าวไปไสนั่นนะความหมาย
เอาเลยไว้ อ๋อตอนนี้หมายถึงว่ามันช่วงโควิดพอดีไงเราแบบ เราว่างงานนำไง
โอ้ยปานข้อยสิท้องสองมื้อเนาะ ไปท้อง9 เดือนพู้นละเว้ย
จักครับ
ได้ลูกก็สิเฮ็ดแนวนี้วะ
เอาจริงแล้ว
เอาลูกขับรถนำวะ
ว่าอย่าแย่งกันเอาอยู่เชียงใหญ่เลยทั้งใหญ่สวย
เออ
อย่างมีแต่คนแย่งกันอยู่
อยากอยู่เลี้ยง
อืม ยังสีหอดมือเฮาหรือบ่บุ
อ้าวสิมีเวลาเลี้ยงลูกบ่บุ
อืม
เก็บเงินซะก่อน จั่งเอา
ให้พี่น้องเบิ่งคลิปไว้หลายเด้อ สิเก็บเงินฝากแต่งธิดาพร
จะมาเป็นฝ่าวผู้ใหญ่ฝ่าว
ฝากแล้วเนาะ แก่ทอง
เอ้ย เพื่อก่อนพี่น้อง
ไป
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทองเวททับถนนช่องนุ่นน้อยพี่เชี่ยวช่องทองกี้ทับถนนด้วยนะคะ ตอนนี้เดินทางกลับบ้านนะคะตอนนี้ก็เวลาเที่ยงนะคะพี่น้องแดดอ่อนๆแดดแห้งๆจักอ่อนหรือแห้งล่ะบ่ฮู้ มันแห้งล่ะส่งคือสิแดดแห้งอยู่นะพี่น้องเดินทางกลับบ้านก่อนค่ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยวันนี้วันที่1 พฤศจิกายนขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่านนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบายครับบ๊ายบาย